สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกฤษคอนเฟิร์มนะครับวันนี้ต้องบอกว่าผมจะนำคำทำนายของท่านนะที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับว่าวาสนาท่านจะเป็นอย่างไรท่านสามารถดูดวงได้ด้วยตนเองนะครับหรือท่านสามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปให้คนรู้จักของท่านเพื่อเป็นการทำนายดวงให้กับเขาเพราะเป็นตำราเก่าแก่แม่นยำมากครับนี่ครับผมให้ดูครับวันนี้นะผมจะนำตำราเล่มนี้นะฮะคือปฏิทินชีวิตนะครับโดยอาจารย์หม่องสุริยะนะครับตำราเล่มนี้นะเป็นตำราเล่มเก่าแก่มากเลยนะครับเท่าที่ผมดูนะฮะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับท่านหม่องสุริยะเนี่ยนะครับเป็นหมอดูชื่อดังมากเลยนะครับที่ในประเทศพม่าไม่ว่าจะเป็นหงสาอังวะย่างกุ้งนะครับมีคนนิยมดูกันมากต้องบอกความเด่นดังของเขานะครับหรือความแม่นยำเรียกได้ว่ามาก่อนหมอดูอีทีด้วยนะครับนี่เป็นตำราที่หม่องสุริยะเขียนเอาไว้นะครับแล้วก็มีคนนำมาแปลเป็นภาษาไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผมจะอ่านให้ท่านฟังนะครับตามตำราเลยนะครับเอาละครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับตำราของอาจารย์หม่องสุริยะเนี่ยนะครับเขาจะเขียนเลยนะครับว่าจะเป็นอำนาจของอิทธิพลวันเกิดนี่นะฮะอำนาจอิทธิพลวันเกิดนะครับเนี่ยตำราเล่มนี้เก่าแก่มากเลยนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันศุกร์เป็นธาตุน้ำฮะตามตำราของอาจารย์หม่องสุริยะครับกล่าวไว้ว่าท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับมักจะมีบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอนะครับเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาบางครั้งตรงจนเกินไปหรือเรียกกันว่าขวานผ่าซากครับมักไม่ค่อยได้รับความสุขอันแท้จริงเหมือนผู้อื่นได้รับความกดดันทางใจมาตั้งแต่เด็กๆจึงกลายเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นและเจ้าทุกข์อยู่ตลอดเวลาครับถึงแม้จะเป็นคนเจ้าชู้นะครับแต่มักจะกลัวเมียหรือกลัวคู่ครองนะฮะมีเสน่ห์อยู่ในตัวครับคนเกิดในวันนี้ถ้าชะตาส่วนใหญ่ดีชีวิตมักจะเจริญรุ่งเรืองในด้านกิจการการงานต่างๆมักเป็นใหญ่เป็นโตอาชีพที่เหมาะที่สุดนะครับเกี่ยวข้องกับพวกการเงินผู้พิพากษาตำรวจเกี่ยวกับการขายของสุขภาพขายของสวยๆงามๆเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสามารถทำได้ครับผู้ที่เกิดในวันนี้แบ่งออกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งนะฮะเป็นคนพูดจานะฮะช่างเจรจามักจะพูดยกย่องและโอ้อวดตัวเองถ้าเป็นคนที่มีการศึกษานะฮะก็จะอวดตัวอยู่ในทีส่วนอีกพวกหนึ่งคือชอบฟังแล้วก็ยิ้มเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าได้พูดเมื่อไหร่นะฮะมักจะเป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลถ่อมตัวและมักจะพูดจาเป็นหลักเป็นฐานมีความสุภาพอ่อนโยนมากกว่าพวกแรกมากเป็นคนเกรงใจคนไม่ค่อยรบกวนใครง่ายๆเป็นคนจิตใจอ่อนไหวได้ง่ายเป็นคนที่เชื่อคนได้ง่ายด้วยนะครับบางครั้งเป็นคนโลเลไม่มีความหนักแน่นชอบใช้ความคิดคนอื่นตัดสินใจแทนสมองตัวเองนะครับปกติเป็นคนใจดีครับเป็นคนขาดหวาดกลัวไม่กล้าแข็งเท่าที่ควรและเป็นคนที่ไม่ค่อยพยาบาทใครนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี้นะครับมักจะแก้ไขชีวิตภายในครอบครัวลำบากคนที่เกิดวันศุกร์นะฮะเป็นคนรักพี่น้องแต่เกรงกลัวภรรยาหรือเกรงกลัวสามีแต่ถ้าอยู่รวมกันนะฮะจะรักและเกรงใจพ่อแม่พี่น้องมากถ้าทั้งสองฝ่ายเข้ากันไม่ได้ภรรยาจะเป็นฝ่ายได้รับความเดือดร้อนแต่ถ้าอยู่กันตามลำพังกับสามีภรรยานะฮะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะฮะก็จะได้รับความเดือดร้อนถ้าเข้ากันไม่ได้โดยเฉพาะผู้ที่มีแต่พ่อแม่และต้องให้รับความช่วยเหลืออีกด้วยไม่ควรแยกไปอยู่ตามลำพังกับภรรยาหรือภรรยาไม่ควรแยกไปอยู่ตามลำพังกับสามีนะฮะควรจะอยู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องเพราะไม่งั้นจะทำมาค้ อะไรไม่ค่อยขึ้นครับถ้าเกิดเป็นหญิงนะฮะเกิดในวันนี้จะอาภัพมากมักจะได้รับความเศร้าโศกทุกข์ทรมานทั้งกายและใจอยู่เป็นนิจโดยเฉพาะเรื่องคู่ชีวิตครับจะผิดหวังในชีวิตสมรสที่ได้ก็ไม่ดีที่ดีก็ไม่ได้นะครับไม่เป็นม่ายก็ต้องผ่านการมีสามีหรือมีแฟนหลายคนนะฮะหรือแต่งกับพ่อม่ายมักจะมีลูกติดหญิงที่เกิดในวันศุกร์นะฮะอย่าเชื่อคนง่ายนักนะฮะหาคนรักท่านจริงจังยากถ้าเป็นรักที่แท้ไม่ตายก็ต้องจากเป็นไม่มีวันจะสมหวังราบรื่นตลอดไปถ้าเป็นผู้ที่ด้อยการศึกษาหรือขาดการยั้งคิดมักจะถูกล่อลวงไปในทางไม่ดีควรระมัดระวังเพราะเกิดวันนี้นะฮะจะเป็นคนที่เชื่อคนได้ง่ายครับอันหนึ่งคนที่เกิดในวันนี้นะฮะควรระวังคำพูดอย่างยิ่งนะฮะคนจะเกลียดและเป็นศัตรูเพราะปากของตัวท่านเองครับพยายามใช้เหตุผลอย่าหูเบาเกินไปห้ามแต่งงานกับคนวันพุธเด็ดขาดทั้งหญิงและชายจะมีแต่ความเดือดร้อนและเศร้าโศกตลอดชีวิตเพราะอำนาจของดวงดาวแพ้กันมากสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นี้นะฮะชีวิตจะเริ่มอับจนแล้วก็ร้อนรนเมื่ออายุ หกสิบแปด จนถึง เจ็ดสิบแปด ครับถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ระมัดระวังจะถึงแก่ชีวิตเลยนะครับในวัยหนุ่มสาวนะครับให้ระวังตอนอายุ สี่สิบเจ็ด จะมีเคราะห์แรงสุดในชีวิตครับตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยครับ นี่นะครับก็ผมก็ได้อ่านคร่าวๆนะฮะตามตำราปฏิทินชีวิตนะครับแต่ก็เป็นตำราที่อาจจะตำราเก่าแก่นะครับน่าจะเขียนมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีนะครับก็อาจจะตรงใจท่านหรือว่ามีบางอย่างที่อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลสมัยนะครับผมก็พยายามอ่านตรงตามต้นฉบับให้ได้มากที่สุดครับแม่นยำหรือไม่แม่นยำอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์บอกกับผมได้เลยนะครับก็ฝากรบกวนกดหนึ่งแชร์กับผมนิดหนึ่งนะครับหนึ่งแชร์นี้เพื่อตัวท่านเพื่อให้คนที่ท่านรู้จักนะครับได้รับการทำนายดวงจากตำราเก่าแก่โดยหมอดูชื่อดังนะฮะช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนิดหนึ่งนะครับหรือถ้าท่านอยากให้กฤษคอนเฟิร์มทำช่องนานๆก็ฝากกดดาวสนับสนุนกฤษคอนเฟิร์มด้วยจะกราบขอบคุณมากครับดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้โทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ